ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับหมอออมอีกครั้งนะคะ ก็เราวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อว่าไขมันจากคนไข้เนี่ยเราเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างที่เกี่ยวกับการ ดูแลฟื้นฟูด้านช่วงล่างของเรานะคะ จริงๆ Fat Graft Transfer ที่เกี่ยวกับ สามร้อยหกสิบ องศาเกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ยเราก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะทั่วโลก ซึ่งตัว fat เนี่ยมันก็จะมีพวกสเต็มเซลล์นะคะ ซึ่งจะทำให้ ฟื้นฟูบริเวณน้องสาวเรา หลายๆ area ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทำทรงให้อวบอิ่มด้านนอกนะคะ หรือในเคสที่ ใกล้จะหมดประจำเดือน หรือว่า ผิวด้านในเนี่ยค่อนข้างซีดบางแห้งมากๆ หรือเนื้อน้อยมากๆนะคะ เราก็มีการเติม fat transfer ไปที่ข้างในเพื่อให้มีความฟิตฟูมากขึ้นด้านใน แล้วก็ช่วยเรื่อง sense กลับคืนมา ช่วยเรื่องน้ำหล่อลื่นด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังเติมในจุดของ sense เกี่ยวกับจุดปุ่มรับความรู้สึกได้ ไม่ว่าจะเป็น O-shot นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว G spot ด้วยนะคะ